Attention please. Is arriving at platform.
ฮัลโหล
ถ่ายแบบในร่องหลืบ
ใครอะเราอยู่ร่องลึกมีเพื่อนตั้งสามคนเอ้ย
เออ อือฮึ
อยู่กับเด็กแก๊ง
ต้องไปจอดไหนอะคะ มา มาคาเฟ่อันเบิร์ดเดย์
ก็ต้องวนจอดรอสักห้านาทีหรือสิบนาทีอะฮะรออยู่ข้างนอกอะเพราะว่าต้องรถวนออกไป
ไม่มีที่จอดเลย
หน้าร้านป้านี่ก็ได้ครับ
เมื่อกี้จริงๆเขาน่าจะให้เราก่อนปะแล้วเราก็บอกว่าแบบเออเนี่ยเราจะให้เพื่อนเราเข้ามาจอดแต่เขาไปโบกคันแดงที่เพิ่งมาถึงก่อนเฉยเลย
ใช่เราเป็นคิวแรกแต่เขาไปให้คิวที่สองมาแทนก่อนเราก็เลยเปลี่ยนไปคาเฟ่อื่นนะทุกคนเพราะฉะนั้น
ทางแหละเรียกว่าบอกฉันด้วยนะ ห้ามทับนะ
อยากถือเพราะว่าหมวกแพง ใช่ดอยกันไป
อ่านรู้รู้จักเพื่อนไหม
มาดอยเสื้อผ้ากันเหรอคะ
เขา เขาอยากเปลี่ยนธีมเขาอยากเปลี่ยนธีม
อันนี้เราซื้อมาจาก Index นะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นจานจาก Index สองร้อยเก้าสิบเก้าเองปะ
ร้อยเก้าสิบเก้า
สองเก้าเก้า
ร้อยเก้าสิบเก้า
จริงเหรอ
เออสองเก้าเก้าโทษที
เนี่ยเห็นไหม
อันนี้ต้นคริสต์มาสของจินทำไมคริสต์มาสต้องมีถุงเท้า
ต้องมีถุงเท้าอุ้ยนี่เค้กเราเตรียมของขวัญมาให้ด้วย
ไหนขอดูของขวัญหน่อย
มีร้านส่งมาให้เป็นของขวัญ
อันนี้ทางร้านส่งมาให้เป็นของขวัญคริสต์มาสนะคะ
เดี๋ยวค่อยแกะตอนดึกไหม
จากร้านนี้เลยทุกคนชายไฮ โอ้ยขอโทษค่ะ
นี่ขอดูของเราได้ไหมตื่นเต้นจังเลย
ตื่นเต้นตื่นเต้นลองของเราได้เป็นน้องหมี ไงได้สร้อยข้อเท้าเหมือนกัน น่ารักดีเนาะ
อืม
โอ้โหมันควรเอาออกจริงๆด้วย
อันนี้ก็ของขวัญวางพื้นเลย ขอบคุณนะคะกำลังจัดต้นคริสต์มาสเลย
ระวังมันหนักนิดนึงนะครับ
อ๋อช่วยหน่อย ขอบคุณนะคะ
ทานไม่หมดก็แช่ตู้เย็นไว้นะครับเก็บได้อีก
ได้ ขอบคุณนะคะ อุตส่าห์มาส่งขอบคุณนะคะ ฉีกไปเลยก็ได้มั้งกึกๆไปเลยอะ
เฮ้ยน่ารัก น่ารักจังเลย อันนี้เป็นคุกกี้จากร้าน Milk and Mood นะคะ น่ารักมากคือพี่เขาอะขับรถมาส่งถึงที่พักเลยเดี๋ยวอันนี้เราค่อยมาแกะพรุ่งนี้ไหม
ส่งมาส่งให้ เอา
หาฟิลเตอร์ให้เพื่อนขาวๆ บุ้งแบงใบไม้เนี่ย
อ้าวกล้องชนกล้อง
ยังไงเดี๋ยวเราเอาเอา
หาเรื่องเหมือนกันเอาเอาเอากล้องไหนลง เอากล้องได้คนอยู่นะ
เราถ่ายอยู่นะ เราถ่ายเหมือนกันนะ
แต่แต่
เดี๋ยวจะดักรอนะคะ
น่ารักอ่ะ หอมปะ
หอมหอมแต่ที
นี่
ก็ไปสั่งรถกันเลยเขาจะดูด้วยว่าจะกิน หิว เอองั้นเป็นตัวนี้ไหมคะพอดีว่าออกวันนี้วันแรก
ได้ค่ะได้
มีช็อกโกแลตตอนนี้นะคะ จะมีเป็นอันนี้นะ เอ๊ะรู้สึกว่าจะเป็นอันนี้ค่ะ อันนี้ตัวจะเป็นออเดอร์ร้อนนะคะลูกค้ามีมัทฉะ red bean เนาะ hot choco แล้วก็เมื่อกี้เอาวอลนัทหนึ่ง
มาเร็วมาเร็ว
อันนี้คือรอ
มากเลย
แล้วรอบนี้คาเฟ่ก็กำลังจะปิดอีกแล้ว
เราอยากนั่งตรงนี้
อร่อยมากข้างนู้นอะไร ว้ายน่ารัก
สายเก็บบรรยากาศภาพก็จะเป็นประมาณนี้ ไปแล้ว อันนี้เราว่าน่าจะอร่อยนะ มันเป็นคาราเมลปะ
ใช่ใช่ใช่แต่ว่า
หันดีๆนะหันดีๆนะระวังมันดิ้นนะ
I'm sorry เราขอโทษเราใช้มีดไม่เก่งนะทุกคนตีนะใครกินของเราหมดตีนะ
ใช่ไหมเราว่าอันนี้อร่อย
อ๋อเราต้องหา
วันแรกจริงเหรอ
จริง
ใช่ก็เขาบอกว่าอันนี้เป็นเมนูต้อนรับคริสต์มาส
ได้ปะเดี๋ยว
มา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 
เวอร์ bye bye
ไม่ต้อง
จ้างได้นะคะ เพื่อนเราจ้างได้
ไหนคือ
ไอ up ไอ up อ่ะใครฉีดก่อน
เรา
อันนี้ฉีดก่อน
สะอาดก่อน
เอาใหม่เลย เอาได้อ่ะอ่ะ
เราติดลายเองเลยนะ เป็นลายน้องพีช
มันมีความแบบบ้องแบวมาก ร้านปิดแล้วอยู่จนร้านปิด
อันนี้คือแบบว่าของจริงนะ
ก็เดี๋ยวเราจะไปขึ้น บี ที เอส ตรงนั้นแล้วเดี๋ยวไปต่อเยาวราช ให้เราเดี๋ยวเรา
หลบเขา
อยากกลับบ้านไปหาแมว
คือแม่หลอกลวงเอาแมวมาล่อ
ใช่
กลับบ้านมาสิลูกจ๋าก
ลับบ้านได้แล้วลูกโอ้ยน่ารักอ่ะดูสิเก้าอี้ที่มีทุกบ้าน เกือบตายแล้วค่ะ น้องจิ๊บ
ฉันมีแต่สายว่ะ
นี่ดิ เฝ้าให้หน่อยไปซื้อชาก่อน วันน้อยค่ะ น้อยแบบน้อยน้อยทั้งคู่เลยค่ะ
แต่แล้วมั้ง
แต่ยังอ่ะ
อะไรกัน
จบที่ชาต
จบที่ชาตามมือค่ะ ก็คือออกบ้านตั้งแต่กี่โมงคะ
สิบเอ็ดโมงบอก
ถึงคาเฟ่
สิบเอ็ดโมงบอกทักเพื่อนมา จะถึงแล้วนะ ออกเลย
หยุด
หยุด
เที่ยงหยุด
แม่นาง แม่นาง
เอ็ม เหมือนที่เขาไปเอ็มก็เนี่ย
ถือเลย อยากกินทุเรียน
ตรงนี้แหละ ขออีกขออีก
ปลอดภัยนะ ลูกๆหลานๆ
ชี้หัวเลยไหมล่ะ นี่จะต้องท่านี้นะ
อุ้ยอันนี้คนเยอะมาก แดง นี่ค่ะ
นี่มันต้องลองไงไม่อิ่มหรอกบอกเลยต้องไปต่ออย่างอื่นอีกสักสิบอย่าง
กระเพาะเธอ
จริงจ้ะ
แข็งแกร่งมาก
อ๋อมีบางร้านใช่ไหม
อืม
อ่าอร่อยเป็นไงอ่าดีจังเลย กระเพาะปลาก็อร่อยค่ะ นิ่มมากเลิศ คนกินอยู่นี่เสียง คือหลาย ๆ อย่างตอนเด็กๆที่ฉันชอบกินจนกิน
อร่อยมาก
เลียจานไหม
<laughs> นี่คนกินเสร็จคนสุดท้าย ตั้งแต่มัธยมจนทำงานก็ยังกินเสร็จคนสุดท้ายของกลุ่ม ไหน
เอาอันนี้อันนี้
อันนี้เขาว่าใช้แล้วสิวไม่ขึ้น มาอย่างไรยุคนี้ก็ต้องซื้อแมส
ก็ซื้อไหมคือซื้อเป็นกล่องไปเลยค่ะง่ายดี
บัตรไม่มีหมดอายุแจ้งเบอร์มือถือได้ทุกสาขาเลยนะครับ
อ๋อได้ค่ะสงสัยสมองกันแล้วลืม
หมวกเออ เข้านะ
เข้าดิเข้าดิ
เออโทษนะคะ เออต้องต้องสั่งคนไหนอะคะ
เรากิน อ่าน้อยไปก็สั่งมาสองจานก็ได้
ว่าจะชวนพวกเพื่อนมาอยู่เหมือนกันเยาวราชอ่ะแล้วก็เดินกินแม่งอย่างเงี้ยแหละ ไอเนี้ยมาเลือกอ่ะ
นี่ก็คือกินร้านนี้
เอาสองไม้ค่ะ
ไปสองร้อย ขอบคุณค่ะ
มา ชิม <laughs> กระบี่กระบี่ อืม อร่อย
สุดอะ แต่รู้สึกว่ามันนุ่มกว่าเนื้อวัวนะ
นุ่มกว่าแต่ texture จะแน่นกว่าเนื้อวัวกลิ่นแกะนิดๆอ่ะแต่คือว่ากินได้เนี่ยเนี่ยตรงจะงอยมันก็ได้
ขอ อ่าขอเชิญเอาไว้นิดนึง
กินได้ปะ ไม่ชอบใช่ไหมมันมีกลิ่น
ไม่ชอบ
ขออีกสี่ไม้ มาแล้วสี่ไม้
คือแบบว่า <laughs> เอาของมาน้อย แต่ไม่ค่อย
ไม่ค่อยถูกปะ
ไม่ค่อยถูก รู้สึกว่าแบบก็ไม่ได้ฟูแบบว่าชอบชอบสายใส่ skincare สายเกามากกว่า ใช้มาจากสองอาทิตย์แล้วก็หน้าแห้งอยู่ดีนะ
skincare night routine ที่ทุกคนถาม พกมาแบบถ้าเป็นแบบว่าไปเที่ยวก็พกแค่เนี้ย
ไปเที่ยวใช่ค่ะพกแค่แบบว่าใต้ตาแล้วก็ทาหน้าแล้วก็ sleeping mask
จะเปิดไฟอย่างนี้ทั้งคืนเลยนะ
ใช่
อินไม่อินไม่รู้แต่เปิดไฟนะ
ใช่ก็แบบว่าอุตส่าห์เอามาแล้วว่าน้องคริสต์มาส นี่ก็เป็นทั้งหมดที่ใช้คืนนี้ก็พกมาประมาณสี่ตัววะ <laughs> แบบก็น้อยอยู่นะ เออ แล้วก็ทุกคนคะแบบว่าปกติทุกคนอะทิ้งขวด skincare แบบว่าใช้หมดแล้วทิ้งเลยไหมคะ จริงๆอะเราอะสามารถนำอ่าพลาสติกพวกเนี้ยไปรีไซเคิลได้เหมือนกับขวดน้ำดื่มใสอะแบบน้ำดื่มที่เราดื่มกันทุกวันเลยอะก็คือเราก็จะเอาพลาสติกพวกเนี้ยไปทิ้งไว้ที่ U-turn drop point ในแต่ละที่เขาก็จะแบบว่ามีหลายที่มากมีหลายจุดมาก ซึ่งจริงๆวันเนี้ยเราเราเตรียมมาให้ทุกคนดูด้วย ก็จะมีทั้ง skincare ครีมกันแดด แล้วก็พวก tester คือจริงๆอ่ะ พวกเนี้ยจะเป็นพลาสติกแข็ง เอส ดี พี อี ทุกคนสามารถสังเกตได้ง่ายๆเลย มันจะมี สอง แบบ อย่างอันเนี้ยจะเป็นสีขาวขุ่น ของเคสก็จะเป็นขวดครีมกันแดดนะคะ เป็นสีขาวขุ่นหน้าตาแบบนี้เลย จับดูมันก็จะเป็นพลาสติกแข็งนิดๆ แล้วก็จะมีอีกแบบนึงก็คือจะเป็นขวดสีอื่นที่มันจะเป็นสีทึบ วิธีสังเกตง่ายๆเลยนะคะ ทุกคนก็ลองหมุนพลิกขวดนะคะ ดูสัญลักษณ์ มีสัญลักษณ์สามเหลี่ยมแล้วข้างในเป็นเลขสองหรือเปล่า ก็ถือว่าเป็นพลาสติกแบบ เอส ดี พี อี เอาน้องเขาไปล้างก่อนเพื่อทำความสะอาดสักนิด แล้วก็แกะพวกฉลากอันเนี้ยออกให้หมดก่อน แล้วก็ตากให้แห้งก่อนนะคะ แล้วเราก็ค่อยเอาไปทิ้งเนาะ ซึ่งพลาสติกแข็ง เอส ดี พี อี ที่เรานำไปหย่อนไว้อะเขาก็จะนำไป upcycling ทำให้แบบว่ากลับมาเป็นสิ่งที่มีประโยชน์อีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้เคสจะพาทุกคนนะคะไปหย่อนพลาสติกแข็งพวกนี้ไว้ที่จุด U-turn drop point แถวๆ เออพรุ่งนี้เราไปที่ไหนนะจิน
เอ็ม บี เค
เอ็ม บี เค
เพราะว่าเราจะไปถ่ายรูปแถวนั้น แล้วเราก็ไปคาเฟ่แล้วก็แวะไป
ดินเนอร์
อืมไปดินเนอร์ด้วย แล้วก็จะได้แวะไปหย่อนพลาสติกที่ใช้แล้วพรุ่งนี้ด้วยเนาะ
ใช่ใช่ใช่อ่า ชน
ชาเขียวแบบเข้มๆ
ได้
เหรอ
ได้เลย
มันคือร้านนี้คือ white chocolate เหรอ
อืม
อันนี้เป็นข้างในมีมัชเมลโล่กินคุกกี้
กินคุกกี้อันนี้ตีอะไร
ตีสองสองนาทีด้วยแสดงว่ามีคนคิดถึง อุ้ยอันนี้น่ารักอ่ะแกะได้เลยป่ะแต่กล่องแบบบูบี้อ๋อ น้ำหอมที่ส่งมาให้ป่ะใช่ไหม
ใช่ มันเป็นแบบแนวปรับอากาศ
บูบี้บูบี้บูลี่บูลี่บูบี้ Never knew that this could feel so good. It's so good. อันนี้ก็คือเป็นน้ำหอมติดรถนะคะทุกคน แต่ว่ามันเอามาตั้งแบบว่าไว้ในห้องก็ได้ นี่เขาจะมีแท่นวางมาให้ด้วยค่ะ ของร้านนี้เลย Thing of the Day ทุกคนมันหอมมากเลยอะ ขอดมหน่อย อันนี้กลิ่นอะไรอะ
อืม
อืม อันนี้
นี่อันนี้หอม
หอมหวานๆ แล้วว่าเนี้ยวานิลา
อันนี้ อันอันไหนชื่อ อ๋อ นี่คือชื่อกลิ่นเขาคือเขาทำกลิ่น
ใช่ เราชอบอันนี้ เราชอบอันนี้
อันนี้มันเป็นกลิ่นยังไงที่เคทชอบ จัสมิน
ใช่แล้ว เราชอบกลิ่นมะลิ <laughs> อันนี้เป็นกลิ่นออกแนวแบบว่าสบู่โรงแรม เป็นแบบว่ากลิ่น fresh fresh
เอาไปลองไหม
We're just kids when we fall in love อ๋อ เราชอบความหมายของอันนี้ เราชอบมาก อันนี้เราจะเอาไปลองตั้งก่อน มุอืม ตอนแรกอะคิดว่าเป็นสบู่เพื่อนอาบน้ำอยู่ หอมออกมาจากห้องน้ำ อ๋อไม่ใช่
กลิ่นหอมกว่าในแพ็คเยอะมาก
ใช่
กลิ่นฟุ้ง
วิอยากลองแกะอันนี้เลยอะ
เอ้ยแต่ยาวก็ได้นะ
อันนี้ ของขวัญ
มันเป็นน้องบ้านแล้วก็เอาไปแต่งวันคริสต์มาสต่อได้อีกเลยอะ
เอาใช่เราเอาไปจัดมุมคริสต์มาสคือเข้ามากเลยเนาะ
เนาะน่ารัก แกะแกะแกะอ๋อนี่ไม่ใช่ อันนี้ของขวัญไม่ใช่แกะ
หนึ่งมุก อ้าวทำไมแกะออกมา
อารมณ์เหมือนกล่องสุ่มเลยทุกคน
สุ่มเป็นตัวเนี่ย แต่ว่าเราไม่รู้จะได้ลายอะไรอ่ะ
ใช่ งั้นเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้อะไรไหนไอ
น่ารักไหม
้มันคือสติกเกอร์ใช่ไหม
ใช่นะสิแตกแยกกันแล้วแล้ว
ก็ก็มีอันนี้ อุ้ย เราได้น้องหมีอีกแล้ว อ๋อ อ่าแดงดำ
เอาไม่พูดเลยเหรอ
อันนี้แต่งเสร็จแล้ว อันนี้ของเคนนี่ของจิน น่ารักไหม ชน
อ๋อได้ค่ะก็เดี๋ยวนั่งส่ง
ใช่ค่ะคืออะไร ขอดูหน้าตาหน่อยสิ แต่เขาบอกว่าร้านเนี้ยมันเป็นขนมที่ เป็นเชฟอะที่เขาเป็นเชฟจริง
มันเลยเหมือนอะ
อ๋อ ว้าว นี่น่ากินมาก
อันนี้ชิ้นละอ๋อร้อยหกสิบ
เบลเลอร์เลย
ปกติคิวหน้าร้านรอนานไหมคะ
อ๋อ
คิวไว้ก่อนอย่างนี้ใช่ไหมคะจะไม่ได้รับโทรจองอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ ลังเล
เดี๋ยวขอไปลองดูมุมแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวมาสั่ง
ไทยมิลที
แล้วก็มีมิลเชคนะคะ
อุ้ยมิลเชค
มิลเช ค
อ๋อ อันนี้น้ำหนึ่งแก้ว ขายดีแน่เลยจะหมดแล้วอะรอบเนี้ยจะหมดแล้ว
ใช่ เอาอันนี้ไหม
ตรงไหนนะคะ
ตรงนี้ กินปะ
กินได้เนี่ยชิ้นสุดท้ายแล้วอ่ะมันชิ้นสุดท้าย
เนี่ยอะไรอ่ะแบบ เซลล์ชิ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
บีมช่วยกันยกของลงนะคะ
เอานะ จะไม่ผิดมาตลอด นี่คืออะไรอ่ะ อุ้ยอันนี้อร่อย
สตรอเบอรี่ใหญ่มากเลยอะ โอ้จะกินไงอ่ะ
ทาร์ตสตรอเบอรี่คืออันดับหนึ่งดีนะซื้อซื้อชิ้นกินกัน
ทาร์ตอร่อยมากคือแบบ
หลอดจะจิ้มหน้าเพื่อนแล้ว
ซื้อกลับเลยทุกคน
หลอดจะจิ้มหน้าเพื่อนแล้ว
ขนมดีมาก ใครอยากมาก็คือแนะนำ
ใช่ร้านนี้แนะนำจริงๆแบบ
จริงๆใช่
ดีงาม
เรา love ทาร์ตมากเลยว่ะ
แต่เรารู้สึกว่าน้ำที่เป็นอันเนี้ยหวานหวาน
เป็นคาราเมลใช่ไหม
พวกคาราเมลกับอะไรจะหวาน
เอ อันนี้ milkshake milkshake
อุ้ยเขาเก็บเขาเขาเขาเอาที่ปรุงรสออกกันเร็วมากเลยอะจุด U-turn drop point อะค่ะอยู่ตรงไหน
โอเค
คือว่าสารเลี้ยวขวาแล้วก็อยู่ซ้ายมือ
โอเคค่ะ
อยู่วัดสันเลี้ยวขวาซ้ายมือขอบคุณค่ะ เจอวัดสันแล้วก็เลี้ยวขวา
จะอยู่แถวเก็บบันไดกลางที่ไหนนะ เอ๊ะ
ถ้าเราเห็นท็อปปุ๊บก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงมาจึ๊ดจึ๊ดจึ๊ดก็จะเจอเลย ตู้ก็จะหน้าตาแบบนี้เลย เขาจะมีป้ายเขียนว่า U-turn drop point ล้างสะอาดแล้วเตรียมเอามา drop point เยอะ ขึ้นมาขึ้นมา อันนี้ก็เป็นขวด skincare ที่เราล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ เมื่อคืนนี้เราก็สามารถเอาพลาสติกที่ใช้แล้วอ่ะมาหย่อนไว้ แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นพลาสติก เอส ดี พี อี เป็นพวกพลาสติกแข็งเนาะ เราก็ต้องเลือกเป็นตู้นี้ ตู้พลาสติกแข็งเท่านั้นนะคะทุกคน เอามาหย่อนตรงนี้ได้เลย
คุณจินนะคะ
ค่ะห้าท่านนะคะ
ข้างล่างนี้ มีตรงไหนบ้าง
เดี๋ยวดูก่อนแล้วกัน ขอบคุณครับ
ไป จะเปลี่ยนปะล่ะ แกนี่เดี๋ยวมันมีไปที่อื่นอีกนะ
ผักคลุกครีมเห็ดกับทรัฟเฟิลครับ sourdough
สองปีได้แล้ว
เอาปะ เออไม่แต่นี้ก็สั่งน้ำแข็งแบบแกมาลอง อยากรู้ว่า
ไม่ออกจากบ้านไม่ได้ โควิดเนี่ย
คนละแบบกันนะอันนั้นแล้วอ่ะมันจานแรกเองนะเนี่ย
มียางรัดผมไม่มียางอยู่ตรงนี้ด้วย
ไอ้นี่มันหลุดอ่ะ
หัวเข็มขัดมันหลุด
เนี่ยใช้สูตร
ใช่ไหม
เขาน่าจะจับผิดคน
ไม่ตอนแรกเราคิดว่าเขาจะเป็นแบบ sparkling ให้หมดทุกคนเลย
ตอน
อ่า
ตัวนี้ใช้เวลาทำสี่วันนะคะทาน
กินเป็นชิ้นกุ้งหั่นให้ได้
เอาเขาเอามีดมาเหรอ
อืมเราหั่นให้ปะจะกินเป็นชิ้นปะ
อืม
อันนี้อร่อย